สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมส์ ดูวอลเลย์บอลสด ดูบอลไทยซีเกมส์สด รอบรองชนะเลิศ โปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมส์ ดูวอลเลย์บอลสด ดูบอลไทยซีเกมส์สด รอบรองชนะเลิศ โปรแกรมซีเกมส์วันนี้ สิบสาม พฤษภาคม หกหก วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม หกหก เช็คโปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกหก ตารางการแข่งขัน รับชมผ่านช่อง T-Sport เจ็ด ช่อง ห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี ช่อง เก้า เอ็ม คอท หมายเลข สามสิบ เอ็น บี ที สอง เอช ดี True ไอ ดี และช่องวัน สามสิบเอ็ด โปรแกรมซีเกมส์วันนี้ สิบสาม พฤษภาคม หกหก ฟุตบอลชาย รอบรองชนะเลิศ อินโดนีเซีย เวียดนาม เวลา สิบหก นาฬิกา ไทย เมียนมา เวลา ยี่สิบ นาฬิกา วอลเลย์บอลหญิง รอบรองชนะเลิศ ไทย ฟิลิปปินส์ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เวียดนาม อินโดนีเซีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แบดมินตัน ประเภทคู่ผสม เวลา เก้า นาฬิกา รอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย ประเภททีมหญิงเดี่ยว เวลา เก้า นาฬิกา รอบ สิบหก คนสุดท้าย ประเภทหญิงคู่ เวลา เก้า นาฬิกา รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ประเภทชายคู่ เวลา เก้า นาฬิกา รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เทควันโด รุ่น สี่สิบหก กิโลกรัมหญิง รอบแรกเวลา สิบสี่ นาฬิกา รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง รอบแรกเวลา สิบสี่ นาฬิกา รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชาย รอบแรกเวลา สิบสี่ นาฬิกา รุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชาย รอบแรกเวลา สิบสี่ นาฬิกา โปรแกรมซีเกมส์วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกหก บาสเกตบอลหญิงทั่วไป ห้าคูณห้า ทีมหญิง ไทยมาเลเซีย เวลา เก้า นาฬิกา เซปักตะกร้อ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติติมอร์ ประเภททีมหญิงคู่ รอบแรกเวลา สิบสอง นาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติกัมพูชา ประเภท สาม คนชาย รอบแรกเวลา สิบห้า นาฬิกา โปรแกรมซีเกมส์วันที่ สิบสาม รวมทุกช่องถ่ายทอดสดซีเกมส์ ทีสปอร์ต เจ็ด ช่อง ห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี ช่อง เก้า เอ็ม คอท หมายเลข สามสิบ เอ็น บี ที สอง เอช ดี จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วัน สามสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามสามารถรับชมกีฬาชนิดอื่นๆ ได้ตามช่องทางธรรมชาติดังนี้ บี ที วี คอมโบเดีย ปาร์คสปอร์ต คอมโบเดียสปอร์ตเทเลวิชั่น ซี เอส ที วี วันสปอร์ตพลัส ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ